บรรยากาศ open air สบายๆนะครับ ให้ให้ให้ผู้ชายยกประเคนลุกนะ หลวงพ่อรับด้วยแล้วเราถึงปล่อยมือ ดีครับดีครับช่วยกัน เมื่อได้เวลาแล้วก็จะ ไหว้พระรับศีลพระสงฆ์จะเจริญพุทธมนต์จนจบก่อนนะครับเจริญพุทธมนต์จบแล้วก็ทำพิธี บังสุกุลอุทิศส่วนกุศล จากนั้นก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอาหารปิ่นโตแด่พระคุณเจ้า อนุโมทนา พวกเรากรวดน้ำรับพรก็เป็นอันเสร็จพิธีสงฆ์นะครับ จากนั้นเป็นขั้นตอนสำคัญในอันที่สองคือการแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้บริหาร คณะครูผู้เกษียณอายุราชการ ซึ่งจะทำ หรือมีการแสดงความเคารพ บูชาด้วยพวงมาลัยนะ อันนี้เป็นการปฏิบัติในช่วงภาคเช้าเพราะฉะนั้นก็ในช่วงภาคเช้านี้เป็นช่วงเวลาที่ทำบุญอย่างหนึ่งและก็มุทิตาอีกอย่างหนึ่ง ส่วนในภาคค่ำนะครับในภาคค่ำนั้นเป็นงานของการเลี้ยงนะครับสังสรรค์แสดงความยินดี เพื่อที่จะระลึกว่าวันนี้ ครบรอบร้อยปีของ โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์แล้วนะครับก็ได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติมาช่วงภาคค่ำเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่าลืมครับกระเป๋าครับ ท่านยังยังไม่ได้ หนูจ่อไปที่ที่ที่เทียนบนโต๊ะหมู่บูชาเลยนะตรงนั้นแหละลูก สมัยนี้ เราจะเห็นวิวัฒนาการเรื่องเครื่องสักการะบูชาประเภทจุดธูปจุดเทียนถ้าในห้องแอร์นี่ก็ไม่จุดแล้วนะครับธูป แล้วก็บางแห่งนี่ใช้เทียนไฟฟ้าเลยครับลุกขึ้นไปกดแป๊ะ เป็นสัญลักษณ์ หลวงพ่อวัดตะลุงครับขอเมตตา มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ทิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิชาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา
มัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุร
สีเลนะสุขติงยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
อายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายปริตังปรูธมังคลัง เวปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยังสัพพโรคะวินาสายปริตังปรูธมังคลัง
วานาเมตังเมตา จะกาเมตลุมนา เมหาวัตุ เต สุมาจายันติเทวาชลาชลาอิเมยะปปัน โออายัมปทันตาธัมมะสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมะสวนกาโร อายัมปทันตา
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสัสหัสสะเกปัญจสัตสหัสสานินามามิสิรสา เตสังฆา นิธัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง มังคลมุตตมันติยังกิจิเวตังอิตวาอุรัง ปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราชเนตายติเกภวัตมิงเตเกียนเมตาอวิโรติชันตาเนปันติราชสายังปเนโวอิทังปิสังเกรัตนังปเนตังเวเตนะสาเทนะภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานพุทธาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาติกาวาเยมหันตาวามาจิมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรทัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุตังอโทตติริยังสัสัมภาทังอเวรังอสปาตังเทสันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาปุระเรติเรวิปัสสิตนามาตุจักขุมันตาสติเรมโตติเกตปินามาตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสพุทธปาหุนายโยทักขินโย ชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตัง มาสัตมนุสาเวสุง ตุมหาราชิกาติเทวานังสัมมนุสาเวสุงสุมิตานังเทวานัง นรติเทวาสัตมนุสาเว ภวันตุเต สัพพทา
วางขวางกับผ้า กับสายนะฮะวางขวางครับแล้วกลับนั่งที่ครับกลับนั่งที่ครับ เดี๋ยวพอกลับนั่งที่เรียบร้อยแล้วพระคุณเจ้าจะอนิจจาบังสุกุลให้ครับ ครับนั่งที่ก่อนนะ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
มานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูอาจารย์ ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ครับลำดับนี้ครับเรียนเชิญให้ครบเลยครับเชิญเชิญครับผู้ปกครองคุณครูผู้เกษียณด้วยครับเชิญที่ยังไม่ได้ออกมานะครับทุกท่านมีส่วนร่วมนะเชิญครับมา ปนุยังไม่ได้ประเคนช่วยกันดูด้วยนะครับจะได้ให้ยกประเคนท่าน พี่ปุ๊พี่สุมาผมผม ไม่ไม่แน่ใจก็เรียนเชิญทางนี้เลยนะครับ ขาดอีกกี่กี่ท่านสองท่านนะครับขออีกท่านหนึ่งขออีกท่านหนึ่งนะอีกท่านหนึ่งครับ จากจากนี้รูปที่สามนะก็เลย ให้นิยามความหมายว่าเหมือนกับการทำบุญในครอบครัวของพวกเราเองครับทำบุญในครอบครัวของพวกเราเอง ครับนี่สองปัจจัย ครับยกประเคนจตุปัจจัย ขอบพระคุณนะครับแล้วก็กลับอ่าโอเคครับยกขึ้นแล้วก็ประเคนท่านเลยนะสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุ เออ ผมผมแทรกนิดหนึ่งนิดนิดเดียวนะครับเป็นข่าวเพราะหลังจากที่ผมไปร่วมกิจกรรม
ประดุจเทียนแท่งน้อยนี้ ซึ่งพร้อมที่จะส่องแสง ทุกแห่งหน ถึงแม้ว่าจะฆ่าชีวิตตน ขอให้คนอื่นสุขกันเท่านั้นพอ เพราะคุณครูเหมือนพ่อแม่คนที่สอง เราจึงต้องกราบไหว้ให้เหนือเสียง ใจของครูสุขปรังดังแสงเทียน ส่องนักเรียนให้สว่างทางวิญญาณ สมควรยิ่งที่พวกเราเฝ้าก้มกราบ รักซึมซาบในกรุณามหาศาล เราจะรักคุณครูคู่จักรวาล แม้ลมปราณสิ้นไป ไม่ลืมเลย ขอเจริญพร ท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านครูบาอาจารย์ ศิษย์เก่า ที่ยังไม่แก่ ทุกๆคน ก็ถือว่ามาในนามศิษย์เก่า และก็จะเล่าย่อๆภายใน สามนาทีจบ เพราะว่า ออมเสียงไว้ขาย เวลานี้เป็นหน้าขายเสียง อาตมาก็ขายวันละ หกเวทีบ้างเจ็ดเวทีบ้างวันนี้ก็เจ็ดเวที เพราะฉะนั้นเสียงที่เหลืออยู่นี้จะต้องออมไว้ขาย ไม่พูดฟรี ก็ฝากไว้แต่มาเวลานี้มาฟรี ฝากท่านทั้งหลายไว้ให้ได้คิดโดยเฉพาะศิษย์เก่า แม้ลงลายเล่นกันวุ่นวายมากมายเป็นเดือนละ ไอ้ลายศิษย์เก่า ประถมที่จะมาคืนสู่เหย้าเนี่ย แต่เวลามาทำบุญอุทิศให้ครูบาอาจารย์ไม่มา แต่เวลาจะมาลื่นลงรอบค่ำมา จองโต๊ะไว้วุ่นวายมากมาย เพราะฉะนั้นฝากไว้ว่า เดี๋ยวเวลาเราตายไม่มีใครทำให้นะ มาดูรายชื่อผู้บริหารครูบุคลากรที่เสียชีวิตของโรงเรียนแล้วไม่มีชื่อ นักเรียนเลย ไม่มีชื่อนักเรียนแม้แต่คนเดียว ก็แสดงว่าพวกเราไม่ สนใจลืมเลือนเพื่อนของเรา อาตมาต้องมาเติมว่า เพื่อนเพื่อนชั้นประถมต้น เพื่อนเพื่อนชั้นประถมปลายที่ล่วงลับไปแล้วทุกคน เนี่ยคือเพราะเราลืมเพื่อนเพื่อนก็เลยลืมเรา เราไม่ลืมครู ครูบาอาจารย์ก็ไม่ลืมเรา ศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิด ครูจะเลิศเพราะมีธรรมทำนบไหว้ ครูรักศิษย์ศิษย์เทิดครูคู่กันไป เป็นหลักใจในชีวิตศิษย์กับครู สุดท้ายขอฝากนิยามกวีธรรม ให้ท่านทั้งหลายเอาไปคิดว่า เปลวเทียนมารายแท่ง เพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตครูมาลายไป เหลือสิ่งใดทิ้งให้เห็น ศิษย์รักคือความหวังดุจพลังอันโดดเด่น พร่ำสอนทุกเช้าเย็น ถึงลำเค็ญก็สู้ทน เพียงศิษย์เกิดปัญญาเพื่อวันหน้าไม่หมองหม่น เหนื่อยนักหรือขัดสนครูสู้ทนมิท้อถอย อยากเห็นศิษย์ได้ดี มีศักดิ์ศรีไม่ต่ำต้อย ชีวิตครูไม่เลิศลอย หวังศิษย์น้อยๆสว่างไสว แสงเทียนดูน้อยนิดส่องให้ศิษย์เพียงลำไหล ก้าวเถิดก้าวต่อไปเป็นโคมไฟเปล่งรัศมี ส่องสว่างดุจตะวัน โลกสุขครูสุขสันต์เพราะศิษย์ดีเทียนน้อยไม่หมองสีไส้ในมีไม่ไร้แสง ลมพัดโหมกระหน่ำถึงล้มฟันนอนตะแคง เทียนน้อยยังส่องแสง ด้วยเรี่ยวแรงคุณความดี จากลูกศิษย์มาปกป้องประคับประคองเทียนเล่มนี้ ตั้งใหม่ได้ทุกทีตราบเท่าที่ยังมีเปลว เทียนเล่มนี้เหลือน้อยนักหวังศิษย์รักที่ล้มเหลว กลับตัวละชั่วเลว สิ่งเหลวไหลไม่ควรหา ก่อนสิ้นแสงลิบหลี ฝากใจนี้ก่อนไร้ค่า สุดท้าย ฝากวาจา ว่าห่วงเจ้า เกินลำพัน ขอ คารวะ ด้วยน้ำใจ ด้วยความสำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์ทั้งอดีตและครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันของโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปะ
สาธุเชิญทุกท่านได้กราบพระพร้อม ครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวจะทำพิธีมุทิตาและ หลวงพ่อบอกว่าเจริญพุทธมนต์ทั่วเมืองไทยนะ เป็นเพลงประวัติ ทางด้านการศึกษาคณะคุณครูเลยนะ
ผู้ปกครองด้วยนะครับเรียนเชิญมา
คำว่าด้วยคืนสู่เหย้าชาววัดธรรมนะฮะ ก็ ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่มาร่วมกัน คืนสู่เหย้ากัน
ได้
ครับกราบขอบพระคุณ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับกราบขอบพระคุณมากๆมีคนลุ้นให้ป๊อก <laughs> อย่างนี้ก็มี <laughs> สมแล้วครับสมแล้วป๊อกแล้วครับป๊อกแล้ว
ขอขออนุญาตนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นลำดับของงานมุทิตา นะคะคือจะเรียนเชิญคณะครูผู้เกษียณอายุราชการของโรงเรียนวัดเจดีย์นะคะได้นั่ง
ที่อยู่ณที่นี้ กับผมพันเอกสมพงษ์อิ่มสุนนท์ ในฐานะศิษย์เก่า โรงเรียน วัดธรรมเจดีย์ วันนี้ถือว่า เป็นวันดีนะครับที่โรงเรียนได้ก่อตั้ง ขึ้นมาแล้วครบร้อยปี ในวันนี้นะครับซึ่งในช่วงเช้าก็ได้ทำบุญ ให้กับ ครูบาอาจารย์ ที่ท่าน ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์มา ตลอดระยะเวลาของท่านจนท่านได้เสียชีวิตแล้วเราก็ได้ทำบุญ อุทิศบุญกุศลให้กับครูบาอาจารย์ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว สำหรับ คุณครู อาจารย์ที่ยัง อยู่นะครับผม ในนามของศิษย์เก่านะครับก็ขออำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับจงดลบันดาลให้คณะครูอาจารย์ ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยพยาธิ ที่จะมาแพร่งพราย ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงเป็นร่มโพเป็นร่มไทรให้กับ ลูกศิษย์รวมทั้งเป็น กำลังใจให้กับศิษย์ น้องๆทุกท่าน ที่มาและที่ไม่ได้มานะครับผมขอเป็นตัวแทนในวันนี้ขอให้ทุกท่านคณะครูอาจารย์ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณครับ
สาธุครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัย ผอ.คงบอกว่าโกงอายุหรือเปล่า ยังยังไม่เกษียณนะสักท่านหนึ่งนะ นะ
ไม่หมายถึงถ่ายทั้งโรงเรียนรวมกัน คือนั่งบนเวทีนั่นแหละมุมมันได้คานด้วย บนเวที เออ ให้คุณครูขึ้นไปบนข้างบน
ก็
แต่นั่งให้เต็มอ่ะ
ให้โอกาสในสำหรับท่านที่เกษียณแล้วสุขภาพแข็งแรงมี เวลาได้พักผ่อน แล้วก็ให้รางวัลกับชีวิตของตัวเอง มีบางท่านบางคนเฟซ โพสต์ในเฟซ เที่ยวอยู่ทุกจังหวัดเลยแล้วก็มีโอกาส ไม่น่าเชื่อนะโลกปัจจุบันคือโลกของ โซเชียล เราสามารถหาเพื่อนเก่าๆคนสมัยประถมเจอ สมัยสถาบันชั้นมัธยมในระดับมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ยโอ้เครือข่ายเก่าไปหลายจังหวัดมีโอกาส และตรงนี้ คือถ้าบอกว่า พวกเรามีอายุยืนขึ้นก็เพราะว่ามีโอกาสได้สังสรรค์กันบ่อย
บันทึกความดีสู่ นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ สุดเชิดชู ครูใน ดวงใจ พรนะคะจากเมืองแล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่นะคะผู้ปกครอง แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่าในวันนี้มาร่วมงานนะคะคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์หนึ่งร้อยปีนะคะครบรอบวันสถาปนาและในวันนี้นะคะช่วงเช้านี้เป็นพิธีทำบุญนะคะ เพื่อ ความเป็นสิริมงคลกับโรงเรียนแล้วก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะของโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ก็โอกาสนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ รับของที่ระลึกนะคะจากโรงเรียนด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
มี
เนี่ยอยู่เนี่ย
ค่ะ
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ ออกอากาศทางช่องหนึ่งลพบุรี เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้